มาเหนือทั้งทีจะพลาดลาบเหนือได้ยังไง นี่เราพามาที่ร้านนี้ ป่าตันดีขม โอ้โห วันนี้เราก็สั่งแต่เมนูที่เขาแนะนำนะ อันนี้เป็นลาบเหนือ สัมผัสแรกหอมขึ้นจมูก ตามด้วยผัก รสชาติดีเลยแหละ แต่เขาอาจจะติดจืดนิดนึง เราต้องเติมน้ำปลานะ แล้วก็อาหารเมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ไส้ตันทอด กรอบละลายในปาก แล้วก็ยังมีไส้อั่ว อันนี้เราก็สั่งมา เขาบอกเป็นรายการอาหารที่เขาแนะนำ สุดท้ายอันนี้เด็ดสุดนะ จี๊นส้ม จี๊นเขาเรียกจี๊น แล้วก็ย่างมาแบบหอมๆ กัดกับพริก ถือว่ามาถึงแล้ว @เชียงใหม่ ใครอยากตามมา ตามมาได้เลยนะ มีอยู่หลายร้านแต่เราเลือกร้านนี้ เพราะรีวิวเยอะ